เมื่อกี้เห็นล้อยกไหมครับ ไม่ได้ตั้งใจครับแต่มันพลังมหาศาลเอาแล้วถอยหลังแล้ว <laughs> แตะเบาๆครับแตะเบาๆช้าเห็นไหม โอ้นี่การ <laughs> ลงแบบอัจฉริยะมากเทคโนโลยีมาก มาบทสรุปนะครับว่าดีเซลเนี่ย 2,000 ซีซีเทอร์โบคู่ แรงบิด 500 นิวตันเมตร 210 แรงม้าเนี่ยอย่างที่ภาพที่เห็นครับโหแรงกระชากดุดัน ดีถือว่าเพียงพอนะแต่จะให้สนุกเมื่อกี้เห็นล้อยกไหมครับ ไม่ได้ตั้งใจครับแต่มันพลังมหาศาลนะครับนั้น torque เนี่ยมันได้580 กว่าแต่400 ม้าเนี่ยโอ้โหมันดึงแบบดึงลอยลำไปทั้งตัวเลยครับนั่นล้อยกเนี่ยไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ เกิดแบบบังเอิญนะครับนั้นขับได้อารมณ์แบบนี้ครับผมเชื่อว่าต้องมีพื้นฐานในการขับนะครับแล้วก็ฝึกไว้ <laughs> ถ้าชอบนะฮะนั่นคือบาฮาของการตอบโจทย์ของ Mister Off-Road ตัวจริงครับ Ford Raptor Ranger ทั้ง 2 รุ่นครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ในสนาม Off Road นะฮะขออนุญาตแนะนำพี่โน้ต
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีครับกับพี่พศครับ นะฮะวันนี้เรา4คนนะครับน้ำหนัก balance พอดีเลยคนเดียวเดี๋ยวมันเบาไปครับพี่โน้ต <laughs> ขอบคุณพี่โน้ตกับสนาม Off Road นะครับ
ยินดีครับผม
อ่ะเราไปกันจอดเบนซิน V6 ไว้แล้วโอ้โหนี่พระเอกครับ <laughs> จะพาไปแต่ละสถานีนะฮะนี่เรามาโหมดที่ขับเคลื่อน2ล้อนะครับหน้าจอก็จะเป็นปกติก่อนนะฮะปกติได้โชว์ก่อนนะปกติอันนี้ก็เปิดเป็น สถานะของ Off Road ไปด้วยอันนี้เราตรงไปก่อนนะครับพี่โน้ต
ครับผม
นี่ขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยนะฮะในสภาพเส้นทางธรรมชาติแบบนี้นะครับการยืดยุบนะฮะของตัว Ford Raptor เนี่ยนะฮะจะค่อนข้างได้เปรียบที่อื่นเขาว่าค่อนข้างได้เปรียบคือระบบช่วงล่างเฟืองท้ายจะเป็นวัดลิงก์นะฮะวัดลิงก์เนี่ยมันจะมีแขนสองข้าง นะครับมันจะพยุงแชสซี เอียงบิดยังไงนะฮะเพลาท้ายเอียงบิดยังไงเนี่ยนะฮะมันจะส่งทำให้หน้ายางเนี่ยสัมผัสพื้น 100% ตลอดเวลานะครับต่อให้พื้นเอียงหน้ายางก็จะยืดได้ไม่เยอะนะครับถ้าเป็นลักษณะของการแหนบเนี่ยฮะล้อเขย่งแหนบจะยืดให้สุดเลยนะครับแล้วก็ยุบสุดการยืดยุบสุดของแหนบเนี่ยนะฮะมันจะต่างกับคอยสปริงนะฮะคอยสปริงจะมีระยะที่สั้นกว่าดีกว่านะครับเลยทำให้ตัว Ward Link นะฮะจะอยู่ใน2โมเดลก็คืออยู่ในตัว Everest นะครับตัว Raptor เนี่ยมาเป็นน้อง Everest นะฮะคลอดหลังมานะฮะก็จะอยู่ในตัวนี้ด้วยฉะนั้นเมื่อมาเป็นทั้ง gen แรกก็จะมีตัว Ward Link ด้านหลังอยู่แล้วพอมาเป็น gen ล่าสุด Next Gen ก็ทุกอย่างในความ perfect เนี่ยก็จะดีกว่า จุดยึดของช่วงล่างด้านหน้า ของปีกนกอลูมิเนียมทั้งด้านหน้านะครับ gen เก่า gen ใหม่เนี่ยต่างกันนะครับ gen ใหม่เนี่ยต่างถางออกมาอีกล้อถางออกมาข้างละ2เซนครึ่งรวมกันเป็น5เซน นะครับแล้วก็ด้านหลังนะโดนยืดออกไปอีกนะฮะแปลว่ากว้างขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นแต่เล็กน้อยนะครับยางเป็นไซส์เดิมของ BF ครับ285 70 17นะครับนั้น2ล้อเวลาเราเข้ามาเส้นทางธรรมชาติแบบนี้เราก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับมันไม่ได้เป็น challenge ไม่ได้เป็นการท้าทายหรือว่าไม่ได้เป็นการประมาทนะครับเพียงแต่ว่าเราควบคุมคันเร่ง พอเผาไปแบวอันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ นะฮะคันเร่งเนี่ยแผ่วๆเบาๆนะฮะดูรถที่จะขับเคลื่อนไปนะครับ อันนี้เมื่อเรามีอุปสรรคนี่นะฮะกล้องความเร็วต่ำเนี่ยนะฮะเขาก็ทำงาน งั้นมาแบบนี้เนี่ยที่ใช้2ล้อเนี่ยก็เป็นมุมมองถึงรถที่ใช้เป็น XL XLS XLT XL Plus นะครับที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อก็สามารถที่จะไปในพื้นที่ทุรกันดารได้ระดับหนึ่งพอสมควรนะครับซึ่งการส่งกำลังไปที่ล้อคู่หลังเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากนะครับเครื่องยนต์ความ balance ของดีเซลตัวเนี้ยนะครับเป็นวางดีเซลที่มันล่นมาทางด้านหลัง อันนี้เป็นหลุมขนมครกแล้วนะครับ นี่เรายังแบบคงเป็น2ล้อนะครับ ส่งกำลังนะครับเนี่ยกล้องก็จะมองเห็นนะฮะว่าส่งมาที่ล้อหลังอย่างเดียว นะครับ traction เริ่มทำงานแล้วครับ traction ที่ทำงานเนี่ยเมื่อมีล้อข้างใดข้างหนึ่งลอยอยู่นะครับพอที่ทำงานปุ๊บนี่นะฮะเขาจะบอกว่าระยะด้านหน้า นะฮะเนี่ยฮะเซ็นเซอร์บกพร่องเพราะเราปิดไว้ <laughs> นี่ฮะพอเริ่มกระพริบกระพริบปุ๊บเนี่ยนะฮะก็แปลว่าล้อนี่ลอยแล้วล้อทั้งสองด้านเนี่ยจะส่งกำลังซ้ายกับขวา นะซ้ายกับขวาแต่อันนี้มาเฉพาะล้อคู่หลังอย่างเดียว นะครับอันนี้เอียงเนี่ยเอียงกว่า6องศานะครับน่าจะลงไป3องศา ล้อที่แตะพื้นด้วยกำลังของเขา นี่ traction นะฮะ traction กับ Ford มีทุกคันครับติดตั้งมาให้ครบทุกคัน นี่ผ่านไปก็จะมีเนินตะแคงนะครับเนินเอียงเนี่ยใช้สำหรับอุปสรรคที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับซึ่งทุกๆสถานี Off Road นะฮะก็จะมีให้เราฝึกนะฮะฝึกการวางล้อนะครับเราไต่สูงเกินไปก็จะอันตรายนะครับก็เอาแค่พอดีพอดีเพราะเราไปขับเคลื่อน2ล้อนี่การส่งกำลังนะครับนั้นตรงเนี้ยล้อที่เป็นขนาดขอบ17เนี่ยถือว่า balance พอดีสำหรับการเที่ยวป่าสมัยก่อนขอบ16แต่ถาม18ได้ไหมก็ได้ครับแต่ทีนี้พอเราเอารถพี่ใหญ่ที่เป็นเอเวอเรสต์มาเนี่ยแก้มยางที่เป็นยางกุดเยียร์ขอบ20เนี่ยมันอาจจะหลุดขอบได้นั้นลมเวลาเข้า Off Road เนี่ยลมยางอ่อนบางทีก็ไม่ดีเวลารถมันเอียงมากนะครับ ยางที่เหมาะเนี่ยควรจะเป็น 17 หรือ 18 นะฮะแต่ยางที่ติดรถมาเนี่ยถ้าเป็น 20 เนี่ยต้องวางพวงมาลัยอีกแบบหนึ่งซึ่งมันอันตรายกว่าเพราะยางอาจจะหลุดขอบได้ อันนี้เป็นเนินอะไรครับพี่โน้ต
ครับ อันนี้เนินเอียง 45 ครับผม
อ๋อสลับซ้ายก็เป็นขวา
สลับซ้ายขวานะครับ
นี่ระบบส่งกำลังของ Raptor Diesel เนี่ยฮะไปแบบนุ่มๆเลยนะครับจากเดิมเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันมี พัดลมหน้าเครื่องมาอยู่ข้างหน้าเยอะ นะครับมันก็ความนุ่มนวลเนี่ยมันก็ยังสู้ตัวล่าสุดไม่ได้ฮะล่าสุดนี่พัฒนาขึ้นมาอีกชั้นนึงเลยครับ เนินต่ำ ถ้าเนินต่ำเนี่ยถ้าใช้2ล้อเนี่ย มันอันตราย <laughs> มันอันตรายเนี่ยกล้องมาดูนี่นะครับ กล้องมาดูนะฮะเราสลับนะฮะจากปกติคันสีน้ำเงินมาเป็นสปอร์ตเดี๋ยววิ่งบนทางหลวงเมื่อกี้เราวิ่งมาที่โคราชแล้ว อันนี้ก็เป็นตัว จากสปอร์ตถนนลื่นลื่นฝนตกขับ2ฝนตกแต่เขาจะขึ้นมาเป็น 4A แล้วครับ ฝนตกอธิบายแบบนี้นะฮะ วันนี้ฝนไม่ตกเลยไม่ได้ลองของจริง มันลื่นเนี่ยนะฮะเกียร์มันจะไป 2468 8246 มันจะไปทีละ2 keep รอบให้ต่ำที่สุดแล้วส่งกำลังไปให้ล้อช้าๆ นะครับพวงมาลัยเนี่ยเบาสุดนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าเขาต้องการส่งแรงบิดมาที่ล้อเนี่ยแบบช้าๆนะครับเกียร์ก็เลยไม่เรียงเกียร์จะโดดข้ามเกียร์แต่คันนี้เป็นรุ่นใหม่ซึ่งมันมีการทด1 2 3 ใหม่เนี่ยนะฮะอัตราการเรียงเกียร์เนี่ยมันก็จะปลอดภัยมากขึ้นสำหรับ slippery เดิมเนี่ยมันจะเป็น snow นะครับมันมีอยู่ 6 โหมดแต่ตัวนี้ตัว slippery เนี่ยเป็นโหมดใหม่นะครับที่เข้ามาอยู่ในตัว Raptor Next Gen นะฮะสลับต่อจากถนนลื่นขับ2นี่เป็นขับ4แล้ว โคลนร่องนะฮะโคลนร่องเห็นไหมฮะเปลี่ยนเป็น 4x4 จาก 4x4 นะครับมันจะเด้งเป็น 4 High แล้ว นะครับเมื่อกี้จาก 4A มาเป็น 4 High พอเป็น 4 High ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับ diff lock หลังนั้นมาทันทีเลยนะครับแล้วมีการปิด traction นะครับอันนี้ก็เป็นกำลังของ 4 High ปกตินะครับเดี๋ยวเราไปที่ 4 High ก่อนเดี๋ยวแนะนำก่อนถัดจากตัว โคลนตรงนี้แล้วนะฮะสำหรับ Off Road นั่นนี่ฮะแล้วก็จะมาโคลนร่องโคลนร่องเดี๋ยวก็จะมีโคลนนะครับ มีโคลนกับมีร่องเป็นคันสีเขียวโคลนร่องเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกัน อันนี้โคลนร่องกับทราย จะอธิบายก่อนโคลนร่องกับทรายเนี่ยนะฮะหน้าจอไม่ได้แตกต่างถูกไหมครับ โคลนร่องเนี่ยปล่อยรอบเราไป3,000รอบ4,000รอบได้นะฮะกระโจนลงโคลนร่องเนี่ยสบายสนุกสนานโคลนร่องนะครับแต่อุปสรรคของ Raptor เนี่ยมัน2ตัน5 2ตัน6ถ้าติดแล้วก็ดึงยากหน่อยนะฮะน้ำหนักมันเยอะแต่ถ้าเป็นทรายนะครับ นะฮะทรายเนี่ยต่างกับโคลนร่องตรงที่ว่าทรายเนี่ยจะทำงาน traction เนี่ยเต็ม 100% โคลนร่องทำงานไม่ 100% การทราย 100% เนี่ยเขาจะจับล้อทั้ง4ล้อทรายนะครับก็จะส่งกำลังไปล้อที่มันลื่นลื่นล้อไหนจะไปล้อนั้นเยอะสุดเยอะลื่นล้อไหนจะไปหยุดที่ล้อลื่นนะครับจะส่งกำลังไปที่ล้อฝืด นั้นทรายเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะเดิมเนี่ย ทรายกับโคลนจะอยู่ด้วยกันเพราะปล่อยรอบเหมือนกันแต่ตอนนี้ทรายจะควบคุมล้อที่มันฟรีทิ้งให้มันหยุดนี่คือของทราย นะครับจะถัดมาจากทรายนะครับก็จะเป็นบาฮาบาฮาเนี่ยนี่นะเห็นฝุ่นไหมครับเป็นสีเหลืองนะครับเป็นฝุ่นที่ปลดปล่อยทั้งหมดใช้แรงบิดสูงสุด500 นิวตันเมตรเขาจะ keep ไว้ทุกเกียร์เลยทุกเกียร์ลากสุดสุดสุดรวมทั้งเรื่องเสียงด้วยอะไรด้วยแต่คันนี้พอมาใหม่ปุ๊บไม่มีเสียงและไม่มีเสียงเทียมด้วยเสียงก็จะเงียบนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ torque ขับเกียร์ไหน torque ก็จะสุดเลยอันนี้เหมาะสำหรับการแข่งขันนะครับนั้น4 ปีที่ผ่านมาผมแข่งผมก็จะใช้ตัวบาฮานี่เป็นหลักนะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งถัดจากตัวบาฮานะครับ ถัดจากบาฮาบาฮาก็จะเป็นไต่โขดหินโขดหินเนี่ยนะฮะเขาจะบังคับให้ไป four low แล้วนะฮะนี่อยู่ในตำแหน่งของเกียร์ N นะฮะรถทุกชนิดเข้า four low ต้องเป็น N หมด นะครับ อันนี้อธิบายก่อนนะครับ จากบาฮานะครับ เขาจะบอกตรงไหนไม่ทำงานบ้างนะครับ อันนี้มาเป็น four low เห็นไหมครับ four low เนี่ยอัตราการทด 245% มันก็จะมีกำลังเพิ่มมาอีกเกือบ3 เท่าตัว นะครับนี่ไต่โขดหินการไต่โขดหินเป็นโหมด four low นะครับเวลาเราขึ้นไปเนี่ยเกียร์จะโดนบังคับไว้ที่เกียร์1เท่านั้น นะครับหินนี่คือร็อกนะครับฝรั่งเวลาเขาเล่นร็อกเนี่ยเขาจะไต่หินไต่หินไต่หินเขาจะไม่มีเกียร์2เนื่องจากเกียร์2เนี่ยล้อมันหมุนเร็วไปมันอันตรายรวมถึงการขึ้นเขาลงเขานะครับแต่อันนี้เนี่ยเราจะลองใช้เกียร์1ดูเกียร์1ในเกียร์ four low แปลว่าโหมดล็อกเนี่ยคือนิยามที่ใช้เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะฮะแต่นี้เรามาถึงพื้นที่แล้วนะครับเราใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ปิดเรื่องของ traction นะฮะปิดเรื่องของ terrain ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็น diff หน้าเราก็จะมากดปุ่ม diff หน้าอีกครั้งหนึ่ง นะตัวนี้เป็น HDC สำหรับลงนะครับแต่ถ้าเป็นเบนซินเนี่ยจะมีตัว diff หน้าอยู่ด้านนี้อีกทีหนึ่ง ใช้รอบต่ำๆครับนี่รอบฮะแค่1,000 รอบนะฮะ องศาก็ องศาอันนี้ก็ถือว่า15องศา17องศา นะครับหน้าต่ำลง17องศา เป็นเนินเตี้ยครับอันนี้เป็นเนินสูงนะฮะแล้วก็มีทรายนะฮะมีทราย
เนินสูง
ใช้รอบเล็กน้อยครับรักษารอบไว้ นะฮะพอไต่ขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะว่าการทำงานของเครื่องเนี่ยปกติเลยนะครับพอขึ้นมาสไตล์ครูฝึกพอขึ้นมาปุ๊บก็ต้องยกเท้าออก เอาแล้วถอยหลังแล้ว <laughs> แตะเบาๆครับแตะเบาๆนั้นการแตะเบาๆนะครับมันจะมีระบบหน่วงเนื่องจากอันนี้เป็น26องศาเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเห็นแต่ยอดไม้แล้วนะครับเราเร่งนิดนึง นะฮะเร่งการส่งกำลังนี่เห็นไหมฮะเราก็จะไม่เสียการทรงตัวอ่ะปล่อยเท้ามันจะค้างไว้นิดนึงเห็นไหม2 วิ 3 วินะฮะพวงมาลัยอย่าไปหลงรอบนะครับเนี่ยพวงมาลัยรอบคือศูนย์นะต้องเป็นศูนย์ถ้าเราบิดขวาหลงรอบบิดซ้ายหลงรอบลื่นไถลฝนตกโอ้โหมีโอกาสพลิกตะแคงได้เยอะมากนะครับนั้นตัวนี้มี center สีแดงๆสีแดงก็ต้องอยู่กับเลขศูนย์เท่านั้นแปลว่าพวงมาลัยตรงนะครับอันนี้ก็จะมองนะครับมุมมองของด้านหน้าเนี่ยมันจะมองเห็นทางลึกทางที่ลึกกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมกล้องด้วยกันด้วย อ่ะเราเดินหน้าแล้วไม่แกล้งละ มองหน้าไม่เห็นนะครับให้ดูมองดูความลึกของบนกล้องนะครับ เห็นไหมฮะหน้าเราจะโง่ไม่เห็นแล้วแต่กล้องมองเห็นแล้วเห็นนะกล้องมองเห็นทางราบแล้วนี่แปลว่าอะไรเราต้องเห็นล้อเล็กๆไหมฮะนี่ เห็นไหมครับมาทางนี้นิดนึงเห็นไหมฮะเราก็ต้องไปทางนี้ เดี๋ยวจะเงยหน้าพอมองเห็นเนี่ยต่างว่ากล้องที่มันเห็นก่อนเราเนี่ยกับเราเห็นกล้องเนี่ยมันต้องเอียงกว่านิดนึงไหม ลงมาละ เห็นไหมครับเอียงกว่านิดนึงเอียงกว่านิดนึงตัวนี้ตัว HDC เนี่ยนะครับเป็นตัวควบคุมเรื่องของการลงเนินลงเขา มันจะต้องเร่งเบากับช้าได้ด้วยเซตนะฮะเซตลบ นะฮะเซตตัวนี้ฮะเซต ปล่อยเท้านะครับ เนี่ยนะฮะนี่ปล่อยเท้าแล้วเห็นไหมครับอันนี้เราก็ลบแล้ว ก็ปลอดภัยสบายมันลงเอง นะครับลงเองถ้าอยากให้เร็วขึ้นเซตบวกไปหน่อยนึงก็จะเริ่มเร็ว เห็นไหมครับเริ่มเร็ว เห็นไหมครับเริ่มเร็วอ่ะลบหน่อยตึ๊ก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 ช้า ช้าเห็นไหม โอ้นี่การ <laughs> ลงแบบอัจฉริยะมากเทคโนโลยีมากนะฮะเดี๋ยวไหมฮะเขาจะปล่อยช้าลงมาเท้านะฮะเท้าไม่ได้เหยียบอะไรเลย อันนี้ก็เป็นโหมดของบล็อกที่เป็นเกียร์หนึ่งเท่านั้นเห็นไหมฮะเขาจะค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็จะอ่านเรื่องของสลิปของเรื่องของลื่นด้วยนะครับอ่ะอันนี้เรามากลับมาที่โหมด 4 High ย้ำนะครับ 4 High ต่างกับ 4A 4A เนี่ยล้อหลังปั่นปกติแต่ให้ล้อหน้าเนี่ยยืมเป็นระยะระยะวงเลี้ยวก็เลยแคบนะครับจำเป็นก็ให้ยืมไม่จำเป็นก็ทวงคืนกลับมาแต่ 4 High เนี่ยกระจายไปที่ล้อหน้ามันจะแปรผันอยู่ 40 60 30 70 แล้วแต่เขานะครับแล้วบางช่วงถ้าหนักที่สุดเนี่ยมันจะเป็น 50 50นะครับนั้นเวลาเราจัดตะกุยโคลนเนี่ยล้อหลังจะปั่นก่อนล้อหน้านี่เป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะนี่ร่องโคลนนะครับร่องโคลนแต่ร่องโคลนเนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นร่องโคลนทางชันเป็นร่องโคลนปกติแล้วเนื่องจากแรงบิดมา500เนี่ยมันเยอะแล้ว นะครับเราก็จะใช้เป็นเนี่ยมาอ๋อยังไม่ทันพูดเลยมันกลับมาเองแล้วกลับมา 4 High แล้วนั้นตลับในการควบคุมรุ่นก่อนเนี่ยต้องมีกดต้องมีบิดมี high มี low ตัวนี้ตลับอัจฉริยะมากนะเรียกว่า drive mode นะ เราไป อ่ะนี่เราไปตัวที่โหมดโคลนด้วยกัน ตัวนี้อัตราทดไม่มีแล้วนะครับไม่ใช่ four low แล้วฮะเป็นการส่งกำลังปกติเลยนี่คือการส่งกำลังแบบสี่ล้อนะครับล้อหลังกับล้อหน้า เมื่อกี้เราไปถ่ายทำกันด้านนอกนะครับอันนี้เราเห็นแล้วนะครับ ว่าจะต้องเอาตัวรอดครับ <laughs> นะอันนี้คือการเอาตัวรอดแล้ว เห็นไหมฮะ อุ้ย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  สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือรอบเครื่องที่เราเร่งค้างอยู่นะครับมันจะส่งกำลังไปที่ล้อที่มันฟรีข้างใดข้างหนึ่งเนื่องจากคันนี้มีดิฟล้อหลังนะฮะมันจะปั่นคู่กันแต่การที่ torque ที่กำลังจะหล่นลงมาเนี่ย torque ที่มันค้างอยู่เนี่ยครับที่บอกว่าเมื่อกี้เขาปล่อยรอบค้างสุดนะฮะล้อหน้าเนี่ยก็จะส่งกำลังซ้ายขวาซ้ายขวาซึ่งไม่ใช่คันเบนซินคันเบนซินเนี่ยมันจะหมุนเท่ากันเลย นะครับนั้นโอกาสที่ปั่นเกินไปเนี่ยก็ต้องควบคุมไม่ให้มันดิ้นไปกว่านี้นั้นช่วงระหว่างรอบหล่นมาเนี่ยมันจะมีกำลังที่ดึงให้มันหลุด นะครับมันไม่ได้ช่วยทำให้หลุดนะครับแต่มันทำให้ผ่านนะทำให้ผ่านหลังจากนั้นมารอบก็จะ drop ลงมาแล้ว ความสูงของ Raptor ใหม่นะครับเดิมนะ800ตัวนี้900ก็90 เซน นะฮะแต่ ID อยู่สูงมากนะครับ ถ้าแบบนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับคนที่เป็น Off Road เนี่ยเวลาลงมาเนี่ยเขาจะเอาหัวจุ่มก่อน นะฮะพอหัวจุ่มพอหัวแตะพื้นเนี่ยครับอันนี้ก็เร่งผ่านไปอย่าไปช้ามากครับ นะฮะเสียงน้ำตีท้องตึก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  พี่โน้ตขอนิยามสั้นๆสำหรับหนึ่งรอบในเมื่อกี้ด้วยครับ
เอาเลยดีฮะ
<laughs> ในฐานะเป็นคนออกแบบสร้างสนาม
สนุกสุด ก็บอกว่าเลยว่าสนุกครับผม
ครับ
ครับรูทนี้เป็นรถที่มีศักยภาพในการปีนป่ายได้ดีมากเลย
ต่างกับ
ก็เหมาะ
Raptor ที่บ้านยังไงบ้างครับ gen เก่าปี 18
แต่กับ gen เก่าต้องใช้อะไรไงสมรรถนะของการขับมากขึ้นนะครับแต่อันนี้จะมีตัวช่วยในการขับที่ค่อนข้างผ่อนแรงแล้วก็ให้เรามีสติในการขับได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ ครับโอ้นี่เจ้าของสนามนะฮะอีกคนหนึ่งครับคนดีไซน์สนามพี่พศครับขอนิยามนะอันนี้ก็เป็นมิสเตอร์ฟอร์ดเหมือนกันครับเชิญครับ
จริงๆสมัยใหม่ผมว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นแต่มีทักษะนิดหน่อย
อันนี้จุ่มได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเชล อันนี้หัวจ่ายก็คือ E20 นะครับนี่หัวจุ่มได้ชัดเจนนะครับจุ่มได้เติมได้อาจจะเพิ่งเติมมาดึงออกก่อนครับ สลับนี่ครับหัวสีดำนี่คือดีเซลนะครับจุ่ม นี่ครับเติมได้ นะครับนั้นใช้ที่ใช้ Raptor เนี่ยคันนี้เป็นเบนซินนะครับนี่เบนซิน นะครับ E20 นะครับ91ได้คันนู้นเนี่ยเป็นดีเซล ฉะนั้นความสำคัญของการเติมน้ำมันจากนี้ต่อไปน้องเนี่ยพนักงานอยู่หน้าลานเนี่ยนะครับเห็น Raptor มาเนี่ยเขาจะคว้าเบนซินก่อนเลยแต่จากนี้ไปจะต้องโดนดีเซลแล้วนะครับนั้นเราต้องลงมามันไม่เหมือน Ranger ที่มีฝาปิดนะครับนั้นคลิปเนี่ยทำให้รู้ว่าเบนซินกับดีเซลเนี่ยเติมได้ครับนะครับอ่ะเอาคืนครับว่าคันนี้ต้องไปเติมเบนซิน